เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเพียงเรื่องเล่าเท่านั้น ขอให้รับฟังกันเพื่อความบันเทิง และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับ ติดมากับเตียง เมื่อ10 กว่าปีก่อน เป็นช่วงเวลาที่แม่ของเราต้องล้มหมอนนอนเสื่อ ด้วยเพราะอายุที่เข้าวัยชรา เวลาที่เราเห็นแม่แอบย่องเข้าห้องน้ำกลางดึกคนเดียว แล้วเกิดอุบัติเหตุหกล้มบ่อยๆ ทำให้เราตัดสินใจ โทรไปที่มูลนิธิโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่ง เพื่อขอรับบริจาค หากมีเตียงคนไข้สักเตียง จะเอามาให้แม่นอน ยกไม้กั้นเตียงไว้ แม่จะได้แอบลงมาเองไม่ได้อีก เราเองก็จะได้นอนหลับสนิทสักที คือตอนนั้นเราคิดแค่นี้จริงๆ เราตัดสินใจปุบปับในเช้าวันนั้น แล้วโทรไปในเวลา 9 โมง ทางมูลนิธิแจ้งว่ายังไม่มีใครบริจาคเตียง ต่อมาราวๆ 11 โมง ทางมูลนิธิก็โทรมาบอกว่า มีคนบริจาคเตียงมาเมื่อสักครู่ เราจะรับไหม เราเลยถามความเป็นมา ก็ทราบว่าผู้บริจาคเป็นลูกสาวของคนไข้เจ้าของเตียง ตัวคนไข้คือคุณแม่ของเขาที่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อสักพักนี้เอง หลังจากเคลื่อนศพไปวัดแล้ว ผู้บริจาคจึงยกเตียงให้โรงพยาบาล เตียงยังใหม่มาก เราก็เลยตกลง เมื่อเตียงมาถึง ก็มาพร้อมที่นอนและผ้าปูสีขาวเหมือนในโรงพยาบาล เราทำความสะอาด แล้วก็พาแม่ขึ้นเตียง ยกไม้กั้นเตียงขึ้น ความรู้สึกตอนนั้นคือเหมือนเราชนะแล้ว ในที่สุดเราก็กั้นแม่ไว้บนเตียงได้ เราเห็นสายตาแม่ที่มองมา แม่เอามือเล็กๆนั้นจับไม้กั้นเตียงไว้ เราไม่รู้ว่าแม่คิดอะไร แต่มาวันนี้เรารู้เพียงว่า เราคิดผิด เราไม่ควรนำเตียงนั้นเข้ามาในบ้านเลย ถ้ารู้ว่าแม่จะต้องเจอกับอะไร เราจะไม่มีวันทำอย่างนี้เลย ก่อนเตียงมา แม่พอเดินเองได้ น้ำหนักตัวแม่ราว 45 กิโล พูดได้ ทำอะไรได้ เพียงแต่จะช้าๆ ตามประสาคนแก่อายุ 80 หลังจากแม่ขึ้นเตียง เราก็จะพาแม่ลงมาเฉพาะตอนกินข้าว เข้าห้องน้ำ และอาบน้ำเท่านั้น วันหนึ่ง เราทำกับข้าวอยู่ในครัว แต่เดินมาชะโงกดูแม่แวบหนึ่ง เราเห็นเงาดำๆของผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งอยู่ปลายเท้าแม่ เราตกใจมาก หันกลับไปมองอีกทีก็ไม่มีแล้ว เราคิดว่าตัวเองตาฝาด เลยไม่ได้เล่าให้ใครฟัง ต่อมาอีกไม่กี่วัน ลูกคนเล็กเรานั่งเล่นลูกบอล แล้วลูกบอลเกิดกลิ้งเข้าไปใต้เตียงแม่ เขาจะมุดเข้าไปเก็บ แต่ยังไม่ทันได้มุด เขาก็ชะงัก แล้วรีบวิ่งมาซบตักเรา ลูกชายเราบอกว่า มีผู้หญิงหน้าตาน่ากลัว นั่งอยู่ใต้เตียง มองมาตลอดเวลา เขากลัว เราได้ฟังก็ขนลุก แต่ไม่ได้คิดกลัว นับจากนั้นมา ลูกมักจะบอกเสมอว่า ผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่ปลายเตียงบ้าง ปลายเท้ายายบ้าง ใต้เตียงบ้าง จนเราเริ่มสังเกตถึงความผิดปกติของแม่ นับวันแม่ยิ่งผอมลง จนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก น้ำหนักตัวเหลือเพียง30 กิโล ไม่พูดไม่จาเลย พอจะอ้าปากพูดก็ไม่มีเสียง ไม่มีเรี่ยวแรง จะพลิกตัวก็ทำเองไม่ได้ แต่สิ่งที่แปลกคือสายตา สายตาของแม่ที่แข็งกร้าว จ้องเอาจ้องเอา ไม่หลบตาใคร จนคนในบ้านต้องหลบสายตานั้นเอง ทุกคนเริ่มกลัว คนอื่นมาหาก็ไม่พูดด้วย บางทีก็จ้องเหมือนไม่รู้จักกัน แล้วที่แปลกอีกอย่างคือ แม่กินเยอะมาก อะไรที่ตลอดชีวิตแม่ไม่กินเลย แม่กลับกินเอากินเอา กินทุกอย่างที่ไม่ชอบกิน กินเยอะจนเรางงว่าทำไมกินขนาดนี้แต่น้ำหนักลด เบาหวานก็ไม่ได้เป็น พี่น้องเราทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า บางครั้งรู้สึกเหมือนไม่ใช่แม่ โดยเฉพาะสายตาที่มองนั้น ไม่ใช่แน่นอน หลายๆ ครั้งที่เราตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วเห็นแม่นอนมองมา สายตาสบกัน เราต้องหลบตาเองเพราะไม่อยากมอง บางคืนเห็นแม่หลับตา แต่มือพยายามจะถอดสร้อยพระออกจากคอ เราก็จะรีบไปดึงสร้อยไว้ไม่ให้แม่ถอดได้ทุกครั้ง พอถามแม่ว่าถอดทำไม แกก็ส่ายหน้า คล้ายจะบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน หรือบางคืน เราได้ยินเสียงแม่พูดกับใครบางคน แต่ฟังไม่ได้ศัพท์ บางครั้งแม่ก็นอนชูแขน กวักมือเรียกใครก็ไม่รู้ เราได้แต่นอนมอง ในใจก็นึกหวั่น กลัวว่าแม่จะฮึดปีนเตียงตกลงมาสักวัน วันหนึ่ง เราเผลอโยนผ้าสีชมพูที่เอาไว้รองนั่งไปตกบนหัวเตียงแม่ เราหงุดหงิด เลยปล่อยไว้อย่างนั้น จนดึกค่อยมาเก็บ คืนนั้น เราฝันว่าแม่เรียกชื่อเรา พอหันไปดู ก็เห็นแม่ลุกขึ้นนั่งเอง พยายามจะปีนลงจากเตียง ในฝันเราตกใจ รีบพุ่งไปที่เตียง แม่ก็นั่งก้มหน้า เราก็เรียกแม่ แต่พอแม่เงยหน้าขึ้นมา กลายเป็นหน้าผู้หญิงคนอื่น ดำๆบวมๆพอมองขึ้นไปบนหัวของเขา เราก็ร้อนวาบไปทั้งตัวเลย เพราะบนหัวของเขา มีผ้ารองนั่งสีชมพู ที่เราโยนไปตกที่หัวเตียงแม่เมื่อตอนเย็น เขาพยายามจะพุ่งมาทำร้ายเรา เราเลยตกใจ แล้วก็สะดุ้งตื่น เราหันไปมองแม่ เห็นแม่กำลังละเมอ กวักมือเรียกใครไม่รู้ พอดูนาฬิกาก็เห็นว่าเป็นตี 3พอดี เราเริ่มรู้สึกว่าแบบนี้ชักไม่ค่อยดีแล้ว นานวันเข้า แม่เริ่มเป็นแผลกดทับ ทั้งที่เราดูแลอย่างดีมาตลอด แผลเป็นถุงน้ำใสๆใหญ่มาก แต่แปลก ที่นอนทับก็ไม่แตก สะกิดโดนก็ไม่เจ็บ เราทุกคนเริ่มรู้สึกว่ามีอะไรแปลกขึ้นทุกที จนเราตัดสินใจไปปรึกษาอาจารย์ที่นับถือกันท่านหนึ่ง ท่านได้ดูให้ และถามถึงเตียง หลังจากคุยกัน เราจึงได้รู้ว่าเตียงที่รับมานั้น มีวิญญาณของเจ้าของเตียงตามมาด้วย เพราะพอหลังจากที่เสียชีวิต ลูกสาวเขาก็รีบยกให้เรา คนตายจึงติดมากับเตียงด้วยเพราะไม่รู้จะไปไหน แล้วเราก็อนุญาตให้ขนเตียงเข้าบ้านมาเองด้วย จังหวะเดียวกับที่แม่เราขึ้นไปนอนทับที่เขาพอดี ด้วยอายุของแม่ที่มากแล้ว ทำให้ยามใดที่แม่อ่อนแอ จิตตก ดวงวิญญาณนี้จึงเข้าสิงในร่างแม่ เพื่อกินอวัยวะข้างใน หรือแม้แต่อาหารที่เราหาให้แม่กิน วิญญาณนั้นก็กินไปด้วย นี่คือสาเหตุที่ทำไมแม่จึงกินอาหารที่แม่ไม่ชอบได้ บ่อยครั้งที่แม่หลับยาวไป2 วัน 2 คืน เรียกก็ไม่หือไม่อือ เหมือนคนหมดสติ พอตื่นมาก็ตาแข็งเหมือนเดิม แต่ก็มีบ้างบางวันที่พูดได้ สายตานุ่มนวลเหมือนที่แม่เป็นมาทั้งชีวิต เราสงสารที่แม่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ อาจารย์บอกว่า เวลานี้ดวงจิตของแม่อยู่ที่หัวเตียง แม่พยายามไล่วิญญาณนั้นไป และพยายามร้องเรียกเราให้ช่วย แต่ไม่มีใครได้ยินเลย วิญญาณนั้นยึดร่างแม่ไว้ และกัดกินทุกวัน จนแม่ผายผอมลง หากอยากไล่เขาไป อาจารย์ท่านก็จะทำพิธีให้ แต่เมื่อเขาไป แม่ก็จะไปด้วย นั่นหมายความว่า เมื่อวิญญาณนั้นออกจากร่างไป ร่างกายของแม่เวลานี้ก็ไม่เหลืออะไรแล้ว ให้เราทุกคนทำใจ ภายใน3 วัน แม่จะเสียชีวิต เราสงสารแม่มาก จึงตกลงให้อาจารย์มาทำพิธี เมื่ออาจารย์มา ท่านให้ลูกทุกคนกราบขอขมาแม่ และท่านก็ทำพิธีให้อยู่พักใหญ่ จนกระทั่งเสร็จพิธี แม่ก็ลืมตาขึ้นมา สายตานั้นใช่เลย ใช่แม่เราแน่ๆ แม่ยิ้ม และพยายามยกมือไหว้อาจารย์ อาจารย์บอกเราว่า ตอนนี้วิญญาณเจ้าของเตียง นั่งอยู่ที่ปลายเตียง จะเข้าร่างแม่ไม่ได้แล้ว และให้เตรียมตัวจัดงานศพได้เลย แม่เรากำลังจะไปแล้ว เข้าวันที่2หลังจากทำพิธี จู่ๆแผลกดทับใสๆนั้นก็ปริแตก แต่น้ำที่ไหลออกมา กลับเป็นเลือดสีม่วงๆเข้มๆไหลซึมออกมาตลอดทั้งวันทั้งคืน แม่เริ่มบอกว่าเจ็บ ไม่ไหวแล้ว นี่เป็นครั้งแรกเลยที่แม่บอกว่าเจ็บ แม่กินอะไรไม่ได้เลย กินไม่ได้แม้แต่น้ำ เราก็ใจไม่ดี จนเข้าวันที่3วันนั้นแปลกมาก คนในบ้านไม่อยู่ มีแค่เรากับลูกคนเล็ก บรรยากาศมันเงียบ เงียบมาก ลมไม่พัดเลย อึดอัด ร้อนรนอย่างบอกไม่ถูก แม่ก็เอาแต่มองปลายเตียง และเริ่มหายใจดังขึ้นเรื่อยๆ จนตัวโยน เราต้องให้ออกซิเจน แต่ก็ไม่ดีขึ้น แม่หายใจดังและถี่ มองแต่ปลายเท้า เราอึดอัด จึงเดินไปเดินมา แล้วจู่ๆ ไม่รู้นึกยังไง เราเดินไปหาแม่อย่างไม่รู้ตัว และทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาตลอดชีวิต นั่นก็คือ ขอโทษแม่ ที่เคยดุว่า ล่วงเกิน ยามที่เราดูแลแม่แล้วเหนื่อย ขอโทษที่เคยออกนอกลู่นอกทาง ขอโทษที่เคยบอกว่าไม่รักแม่ แล้วเราก็บอกกับแม่ว่า เรารักแม่นะ ไม่อยากให้แม่ตาย แต่เวลานี้ แม่ไปเถอะ แม่ไม่ต้องห่วงเรา เรามีชีวิตอยู่ต่อไปได้ แม่ไปให้สบายเถอะ ถึงจะรักแม่เพียงใด แต่เราก็ไม่อยากให้แม่ต้องทนทรมานอีกต่อไป เราจับมือแม่มาแนบอก ซึ่งเป็นสิ่งที่ในชีวิตไม่เคยทำเลย พยายามไม่ให้น้ำตาหยดใส่แม่ กลัวแม่จะยังมีห่วง แล้วผ่านไปไม่ถึง5 นาที แม่ก็เงียบ นิ่ง และหลับไปตลอดกาล รุ่งขึ้น หลังจากเคลื่อนศพแม่ไปวัด เราก็บริจาคเตียงนั้นให้กับมูลนิธิที่มารับศพแม่ไป เราจุดธูปบอกเจ้าของเตียง ให้เขาไปซะ และอย่าไปทำให้ใครเดือดร้อนอีก เป็นกรรมเปล่าๆ เรารู้ว่าเขาไม่มีที่ไป ใจก็อยากจะบอกลูกเขา แต่ก็กลัวเขาไม่เชื่อ ทุกวันนี้เรายังจำได้เลยว่าเขาชื่ออะไร นามสกุลอะไร เราขอบคุณเขาที่ให้แม่เรานอนเตียง และขออโหสิกับสิ่งที่เขาทำกับแม่เรา และหวังว่า เขาจะไม่ไปทำกับใครอีก และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด หากรับฟังและพึงใจ ฝากกดไลค์ กดติดตาม รวมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ